สวัสดีค่ะครูอัสนะคะวันนี้ก็มาเจอกันนะคะตอนเกือบทุ่มนั่นเองนะคะก็จะมาพูดคุยนะคะชวนคุยสนุกสนานในที่ครูอัสกำลังเตรียมตัวไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะเรื่องเกี่ยวกับ Stock Management พยายามจะรวบรวมนะคะในเทคนิคการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสต็อกนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เลยหยิบยกประเด็นหนึ่งขึ้นมานะคะว่า มีคนเคยถามว่า สต็อกเนี่ยมีปัญหาสัมพันธ์กับภาษีจริงหรือไม่นะคะโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นปัญหาแบบคู่ขวัญกันเลยนะคะเธออยู่ไหนฉันอยู่นั่นถ้าหากกิจการเธอมีสต็อกนะมีความน่าจะเป็นว่าเธออาจจะมีปัญหาในเรื่องของภาษีด้วยเช่นกันนะคะท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะพูดคุยสบายๆได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ขวัญกับทีมงานนะคะกำลังเตรียมที่จะไลฟ์กันอยู่นะคะอยากเห็นตากล้องสุดหล่อของดิฉันไหมคะนี่ดูหน้าตาเขาเครียดมากคุณค่ะนี่เพราะว่าอะไรคะจอต่างๆยังขึ้นไม่ครบนั่นเอง การรอแบบนี้ทำให้ สนุกสนานมากขึ้นนะคะอ่ะท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะฝากทักมานิดนึงพี่อีทสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อวานไม่เจอพี่อีทเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะนัดประชุมกันเนาะพี่อีทเนาะ พี่วันนิดานะคะสวัสดียามเย็นค่ะทักทายกันมานิดนึงอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะคะตอนนี้กวดกำลังเตรียมข้อมูลอยู่นะคะ ส้มส้มส่งเอกสารนี้พี่นายด้วยนะ พี่ส้มคะ เอกสารที่อยู่ในมือใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเตรียมสอนในห้องกลุ่มปิดนะคะถ้าไหนที่เป็นสมาชิกอย่าลืมเข้าไปนะคะตอนทุ่มครึ่งนะคะหรืออาจจะประมาณทุ่มทุ่มครึ่งเนาะพี่โอโควันนี้ตรงเวลาทุ่มครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงนะคะสบายๆกันไปก่อนนะคะ นี่วันนี้นะคะแบบจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับของ ของแจกมีแวตไหม อย่างเงี้ยนะคะของแจกเสียภาษีหรือเปล่านะคะอ่าแจกเป็นของแจกเป็นงานบริการต้องมีหักหน้าที่จ่ายไหมและรวมถึงนะคะวันนี้แขกรับเชิญของดิฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีนะคะที่เป็นข้าราชการนะคะอยู่ในหน่วยงานที่คุณก็รู้นะคะว่าหน่วยงานไหนที่ดูแลภาษีนั่นเองนะคะมาเป็นแขกรับเชิญในหลักสูตรของเราในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะลาลาลานะคะก็น่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับเรื่องราวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเล่ากันนิดหนึ่งนะคะกว่าจะมาพูดเรื่องคำหนึ่งละกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับสต็อก สินค้าเนี่ยนะคะกับภาษีเนี่ยมันมีปัญหาคู่ขวัญกันมานานเหลือเกินนะคะและปัญหาคู่ขวัญตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันบ้างสรุปอย่างเป็นประเด็นคร่าวๆนะคะฝากไว้ให้สมาชิกแฟนเพจของเราในตอนนี้ก็คืออย่างแรกก่อนเลยเนี่ยเฮ้ยคุณมีการขายนอกระบบหรือไม่ ขายนอกระบบแปลว่าอะไรขยายความอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแหมไม่ต้องชี้โพงให้กระลอกกระลอกก็รู้ว่าโพงอยู่ไหนใช่ไหม ประเด็นอย่างนี้ ชอบพี่วานิดามากเรื่องของสต็อกเป็นปัญหาโลกแตกของผู้ประกอบการใช่อะคุณพี่นะคะเอามาอย่างนี้ก่อนปัญหาสต็อกเนี่ยมันปัญหาสต็อก กับภาษีเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ ครั้งหนึ่งอดีตการเคยขายนอกระบบคำว่านอกระบบคือขายแล้วไม่เปิดใบเสร็จใบกำกับระบบในด้านในของบัญชีสต็อกไม่ถูกตัดออกไปของจริงถูกหยิบฟึ่งออกไปแล้วชึ่งออกไปขายเรียบร้อยแต่ในบัญชีเมื่อไม่เปิดใบขายเนี่ยไม่เปิดบิลขายสต็อกมันไม่เคลื่อนย้ายเข้าใจนะคะดังนั้นเนี่ยทางบัญชีสต็อกมีตัวเลขของจริงไม่มีเคลียร์นะคะพอของจริงไม่มีเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือสต็อกจริงกับสต็อกบัญชีไม่เท่ากัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยไปใน เอส เอ็ม อี ในอดีตดังนั้นนะหากพวกเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการไซส์ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยเราอาจจะผิดโดยไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเองก็อยากเปิดใบเสร็จใบกำกับอีกประเด็นหนึ่งนะ แต่ลูกค้าไม่ยอมให้ที่อยู่แต่ลูกค้าไม่ยอมจ่ายเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมองว่าเฮ้ยมันเป็นฝั่งของลูกค้าหรือเปล่าไม่ยอมให้ชื่อที่อยู่ในการออกใบเสร็จใบกำกับและไม่ยอมจ่ายเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราเปิดใบเสร็จให้ได้ดังนั้นถ้าหากผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่มีแก่นความคิดแบบนี้แก่นความคิดแบบนี้เนี่ยอยากให้คุณปรับความคิดใหม่ ถ้าคุณไปพูดอย่างนี้กับสรรพากรนะคะเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรโอ้โหตายแน่ๆเลยเพราะอะไรคะหากคนที่จดบริษัทและนะคะจดบริษัทกับห้างหุ้นส่วนและจดแวต จดแวตด้วยนะจดแวตคุณมีหน้าที่ในการ เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มส่งรัฐใช่ไหมคะส่งรัฐดังนั้นหมายความว่าอะไรดังนั้นหมายความว่าราคาของคุณต้องรวมแวต ประเด็นในการที่เราทำธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางที่พวกเราเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยนะคะมันคือตอนที่ค้าขายเริ่มแรกเราไม่ได้พิจารณาเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็ขายไปเก็บกินมีกำไรดูแลตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวแต่พอวันนึงเข้าระบบแวตเฮ้ยขายราคานี้ไม่ได้จะขยับราคาก็มีผลต่อลูกค้าในการตัดสินใจของลูกค้า พอถ้าแบบต้องมาหักในของตัวเองแบบราคานี้ยื่นแวตก็ได้เราก็รู้สึกว่าเราโดนทอนกำไรลงไปนะคะเราเรียกว่าขาดทุนกำไรในคำพูดของเฒ่าแก่นะคะขาดทุนกำไรคือทอนกำไรลงไปหลายประเด็นดังนั้นสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณต้องทราบเหตุผลของปัญหาของสต็อกบัญชีกับของจริงไม่ตรงกันมันเกิดขึ้นจากโอเคผิดพลาดในอดีตเมื่อผิดพลาดในอดีต สิบปีที่แล้วแปดปีที่แล้วสองปีที่แล้วเดือนที่แล้วเมื่อวานไม่ว่าตัวเลขใดก็ตามเหตุการณ์ใด period ใดก็ตามมันคืออดีตและถ้าคุณบอกว่าคุณเปิดมานานแล้วและคุณก็ผิดพลาดสะสมมานานปริมาณสต็อกของจริงกับบัญชีไม่เท่ากันเยอะเลยเรื่องนี้อาจจะมีปัญหาได้ตอนแก้ไขนึกออกนะคะดังนั้นเนี่ยกลับมาที่ประเด็นตรงนี้แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นสัมพันธ์อะไรกับภาษีภาษีคือโดยเจ็บๆเลยนะเจ็บๆคือภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันก็จะจี้กลับไปว่าเป็นภาษีที่มีเบี้ยปรับเรื่องโทษต่างๆเยอะจังเลยวันนี้นะคะกวดก็เชิญเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรนะคะก็ ท่านก็ให้ความกรุณานะคะมาให้คำตอบนะคะวันนี้นะคะกับสมาชิกห้องเรียนกลุ่มปิดของเรานะคะ Stock Management นะคะไม่ว่าจะเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะภาษีเงินได้นิติบุคคลในการรวบรวมประเด็นปัญหา Stock นั่นเองนะคะสมาชิกที่ลงทะเบียนเรียน Stock Management วันนี้จะไลฟ์นะคะอีกวันหนึ่งนะคะซึ่งเป็นวันที่ตอบคำถามเกี่ยวกับภาษีทั้งหมดเกี่ยวกับ Stock อยากให้ทุกท่านมาทิ้งคำถามเอาไว้ซึ่งตอนนี้ครัดเนี่ยรวบรวมคำถามมาได้คือเยอะมาก สี่ห้า หน้ามากและรวมถึงนะคะจะอธิบายให้คุณไปทบทวนสิ่งที่เรียกว่าข้อหารือข้อหารือมันคือสิ่งที่อยู่ในเว็บไซต์กรมสรรพากร บอกได้เลยค่ะว่าบางครั้งมีประเด็นปัญหาขึ้นมาก็ยกขึ้นไปหารือกันเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรพูดคุยกันพูดคุยกันได้ข้อสรุปมาว่าประเด็นนี้อ่ะมันควรจะเป็นแบบนี้อ่ะ นักบัญชีเข้ามาอ่านข้อหารือก็ไปทำตามมันเคยเกิดเหตุอย่างหนึ่งคือ นักบัญชีเข้ามาอ่านในข้อหารือปรากฏว่าเอาไปทำตาม เจ้าหน้าที่ในพื้นที่นั้นมองว่าทำไม่ได้ ทำตามสิ่งที่ข้อหารือเขียนไม่ได้คุณอินไซต์มากๆเย็นนี้เหตุผลเพราะว่าสุดท้ายข้อหารือก็ไม่ใช่กฎหมายกฎหมายไม่เคยตีความเข้าใจนะคะโอ้ยนะคะวันนี้นะคะน่าจะเป็นการเสวนาที่สนุกน่าดูนะคะเมื่อดิฉันนะคะเชิญเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีมาพูดคุยกันเรื่องปัญหาสต็อกนี่เองอย่างแรกเนี่ยคุณรู้ไหมว่าการแจกของ ของแถมของแจกคูปองโอ้โหของพรีเมียม ภาษีต้องเคลียร์ยังไงภาษีมีสองส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มกับภาษีเงินได้นิติบุคคลอย่างที่ก่อนบอกนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้คุณต้องรับทราบและรวมถึงของรางวัลอื้อหือทำไมให้โดยเสน่หาจะทำไมนะคะหยิบของในโกดังให้เป็นของรางวัลไปมันไปยุ่งกับภาษีหักหน้าที่จ่ายอีกไม่ธรรมดานะคะหลายอย่างนะคะอย่างเช่นสมมติเนี่ยคุณทำแฟ้มคัมภีร์ใช่ป่ะเขาบอกว่าไอ้น้องคนหนึ่งที่บ้านทำธุรกิจดี อ่ะพี่ขวัญหยิบแฟ้มเนี่ยไปให้เอาฝากไปฝากให้ป้ากับม้าด้วยนะ เสียแวดปะ มีหักหน้าที่จ่ายไหมโอ้โหหลายอย่างมากนะคะวันนี้วันนี้มีแต่กรณีศึกษานะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีใครแก้เลยวะในครู <laughs> มีแต่กรณีศึกษานั่นเองสิ่งที่คุณจะต้องฟังและจับประเด็นอยู่ก็คือวันนี้ คุณต้องเริ่มรู้แล้วว่าเออปัญหาสต็อกฉันก็มี แน่นอนฉันอาจจะเกิดจากการข้อผิดพลาดในอดีต การกระทำสะสมมาทำให้ปริมาณสินค้าในสต็อกกับของจริงไม่ตรงกันละประเด็นที่หนึ่งเอ้ยฉันมีการแจกของฉันมีการให้ดารารีวิวฉันมีการนำไปเป็นของแจกนะคะนำไปเป็นของแถมฉันทำสินค้าพรีเมียมนะคะแล้วฉันมีการรับคืนนะคะโอ้หลายอย่างมากๆเลยนะคะรวมถึงบางอย่างของฉันเนี่ยนำไปเป็นของรางวัลนะคะให้กับพนักงานเองให้กับคนอื่นอยู่ๆหยิบของเนี่ยนะคะสมมติมีคนเชิญกลับไปบรรยาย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 เสร็จตุ้ม อ๋ออันนี้เป็นสินค้าจากทางบริษัทของเรานะคะอยากให้ครูอั๋นได้ลองไปใช้คุณหยิบของขายมาให้วิทยากรว่าด้วยเรื่องเอกสารของกรมสรรพากรฉบับนี้นะคะก็บอกมาค่ะว่าหากคุณตัดสินค้านั้นเป็นของขวัญ ของขวัญนะคะอ่าเป็นของขวัญ กลุ่มนี้นะคะจะต้องกระทบภาษีอะไรบ้างโอ้ my god นะคะกระทบหลายอันมากนะคะ อันนี้นะคะไปโยงไปถึงหักหน้าที่จ่ายเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะมีหลายอย่างนะคะใบเบิกสต็อกมันแค่เบิกการใช้ internal แต่คุณรู้ไหมว่าการกระทำบางอย่างหยิบของไปให้คนดังใช้รีวิวหยิบของไปให้คนที่เราชอบหยิบของไปให้พนักงานหยิบของไปฝากพ่อแม่ของพนักงานผลกระทบทางภาษีมีแต่ผู้ประกอบการอย่างพวกเราค่ะ เอส เอ็ม อี เนี่ยกระทำ ถูกต้องน้อยมาก บางครั้งหลายท่านบอกเราไม่เคยขายนอกระบบเลยครูอัสพี่ไม่น่าจะเกิดปัญหาแน่ใจหรอพี่รู้ใช่ไหมหลักการของกรมสรรพากรเขามองว่าสิ่งใดก็ตามเคลื่อนย้ายออกจากโกดังของของคุณอยู่ในโกดังย้ายออก แปลว่าขาย คุณถูกขโมย ต้องยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะอาจจะมีบางเคสที่ยื่นอ ขอเขาเรียกกันว่าอะไรคะ ยื่นร้องขอไปว่าเอ้ยอันนี้มันเคสขโมยจริงๆโน่นนี่โน่นนั่นขออุทธรณ์อะไรก็จะน้อยมากที่จะชนะนะคะของของคุณย้ายออกจากโกดังเอาไปให้คนอื่นชิมเพื่อรีวิวต้องยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มอ่ะหลายอย่างนะคะของของคุณโยกออกจากโกดังเอาไปให้ คนที่มาเยี่ยมบริษัทต่างๆนานาดังนั้นเนี่ยฝากเอาไว้ตามนี้นะคะอยากให้ทุกท่านได้ลองพิจารณาดูว่า เรื่องของสต็อกเป็นเรื่องที่ sensitive ค่อนข้างมากนะคะส่วนท่านไหนเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกกันในกลุ่มไม่เป็นไรนะคะขอให้คุณ search อ่านให้หนัก พึงระลึกเรื่องนี้ให้มากมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเหตุผลเพราะว่าเมื่อใดก็ตามนะคะที่เจ้าหน้าที่เข้ามาดูสินค้าคงเหลือไม่ตรงก็จะตีความแล้วว่าคุณมีนอกในหรือเปล่าขายไม่ยื่นภาษีต่างๆนานาหรือเปล่าคุณต้องเคลียร์ชี้แจงไปนะคะหลายอย่างนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเดี๋ยววันนี้อาจจะมีการพูดคุยว่าในขณะที่เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรเข้าตรวจเนี่ยนะคะจะมีการขอดูโปรโกงโปรแกรมอะไรยังไงไหมเดี๋ยววันนี้ต้องเตรียมคำถามนะคะเพื่อเตรียมถามแขกรับเชิญก็ถือว่าเป็นการประกาศตามผู้เรียนนะคะท่านที่ลงทะเบียนเรียนในหลักสูตร Stock Management นะคะแก้ไขทุกประเด็นปัญหาสินค้าคงเหลือวันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งสุดท้ายนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาในไลฟ์คุณจะดูย้อนหลังก็ได้ไม่มีปัญหา โอเคไหมคะแต่มาดูตอนไลฟ์เนี่ยคำถามที่ฝากมาเราก็จะมาถามกันนะคะตอนนี้ทีมงานพร้อมไหมคะพี่ครก พี่โคกพี่โคกนะคะอันนี้ฝ่ายตัดต่อของแพทเองนะคะส่วนฝ่ายงานเอกสารนะคะยืนปิ้นอยู่นะคะหนึ่งคนนะคะส่วนหลังจอคอมอีกสองคนนะคะดังนั้นโปรดิวเซอร์ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะตอนนี้เตรียมไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะเปิดรอสมาชิกเข้ามาห้านาทีน่าจะได้เจอกันในกลุ่มปิดประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบห้านะคะใช้เวลาในการเรียนประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วโมงนะคะเชิญ แขกรับเชิญที่ค่อนข้างพรีเมียมมาในการตอบคำถามแบบ insight มากๆคำถามบรรดาเหล่านี้กับคำตอบเหล่านี้เราอาจจะไม่ได้ตอบหน้าแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอาจจะไปกระทบกระเทือนหูเจ้าหน้าที่หลายท่านเดี๋ยวจะไม่เป็นการน่ารักกันนะดังนั้นเดี๋ยววันนี้ก่อนมาไว้บอกไว้แค่นี้สรุปของคลิปนี้คือให้คุณใส่ใจในเรื่องของสต๊อกให้มากการเคลื่อนย้ายของออกจากโกดังถือเป็นการขายหรือเปล่าต้องมีการระบุหรือมีการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะมีการแจ้งไปแล้วว่าคุณหยิบของออกมาใบเบิกต้องเป็นยังไงใบเบิกที่มีเอาไว้เฉพาะในเรื่องของการหยิบไปแจกคุณควรต้องส่งสำนักงานบัญชีด้วยนะคะเพราะสำนักงานบัญชีเขาไม่รู้ สิ่งวันนี้ มาบอกเพื่อเตือนให้เกิดการระลึกนะคะว่าเรื่องนี้สำคัญอยากให้ใส่ใจเพราะถ้าเราใส่ใจมันคือการแก้ คือถ้าเราใส่ใจเนี่ยก่อนปัญหาจะเกิดมันคือการป้องกันนะคือการป้องกันนั่นเองนะขอเวลาไปเตรียมตัวก่อนเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนหนึ่งทุ่มสามสิบห้านะคะในห้องเรียนกลุ่มปิดนะคะวันนี้ฝากไอเดียเอาไว้เท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ